91.25 เมกะเฮิรตซ์ สวทตรัง ฟังทั่วโลกกับ www.trangradio.net
ชั่วโมงที่ 2 ของเวทีคนตรังค่ะ คุณผู้ฟังคะกลับมาเจอกันนะคะ ทางสวทตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์นะคะ หน้าเว็บไซต์ของเราที่ www.trangradio.net แอปพลิเคชันระบบปฏิบัติการ Android ค่ะ ฟังเราผ่านหน้าจอมือถือกันได้ด้วย และก็ยังมี Facebook Fanpage สวทตรังไลฟ์นะคะ ติดตามรายการสดในขณะนี้ ส่วน YouTube Channel สวทตรังกรมประชาสัมพันธ์ อันนี้สำหรับการติดตามรายการย้อนหลัง อย่างที่ได้ประชาสัมพันธ์ให้คุณผู้ฟังทางบ้านได้ทราบกันแล้วนะคะ ว่าวันนี้เราจะคุยกับท่านผอ.มนต์สุดาเกรียงไกรนะคะ เรื่องราวของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรังเป็นการส่งท้ายก่อนที่ท่านจะเกษียณอายุราชการในวันที่ 30 กันยายนนะคะ ไปคุยกับท่านผอ.มนต์สุดาเกรียงไกรกันค่ะ สวัสดีค่ะผอ.คะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะผอ.คะทำงานอยู่ในศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรังเนี่ยมานานแค่ไหนแล้วคะ
10 ปีแล้วนะคะที่พี่ย้ายจากศูนย์วิทยาศาสตร์ เพื่อการศึกษานครสวรรค์แล้วก็มาอยู่ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรังก็เป็นช่วงสุดท้ายก็10 ปีเป็นระยะเวลา10 ปีแล้วค่ะ
ค่ะนะคะ 10 ปีนี้ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอน โดยเฉพาะบริบทของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรัง
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เราเคยทำงานกันในภาวะปกติ พอมา 2 ปีที่ผ่านมา มันมีวิกฤตโควิด -19 บทบาทของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรังนะคะ เล่าให้คุณผู้ฟังทางบ้านได้รู้จักกับเรามากขึ้น แล้วก็ในการปรับเปลี่ยนการทำงานภายใต้วิกฤตโควิด -19 เราทำอะไรกันอย่างไรบ้างเชิญเลยค่ะ
ค่ะสำหรับช่วงที่เราประสบปัญหาเรื่องวิกฤตของภาวะ โรคระบาดโควิด-19 เนี่ยนะคะ เราก็ต้องปรับหลายๆเรื่องนะคะอันดับแรกคือเรื่องของการปรับพื้นที่นะคะ
ค่ะ
ปรับพื้นที่เพื่อที่จะเตรียมการรองรับกลุ่มเป้าหมายที่จะเข้ามานะคะว่า เมื่อก่อน สถานที่แต่ละจุดเนี่ย เราสามารถรวมตัวนักศึกษาหรือเด็กนักเรียนที่จะเข้ามาจุดหนึ่งประมาณ 50-100 คนใช่ไหมคะแต่ตอนนี้เนี่ย ต้องปรับแต่ละจุดเนี่ยประมาณ 20 คนเท่านั้นเพราะฉะนั้นการพัฒนาอาคารสถานที่เพื่อปรับพื้นที่ เพิ่มให้มากขึ้นนะคะ จึงเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็ลักษณะของการปรับพื้นที่จะต้องเป็นลักษณะของ การให้มีความผ่อนคลายนะคะมีความผ่อนคลายแต่โชคดีที่ว่าศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรังเรานั้นเนี่ยเรามีพื้นที่กว้างขวางพอนะคะ พอพื้นที่กว้างขวางพอเราก็ สามารถที่จะวางแผนได้อย่างง่ายดายนะคะขณะนี้เราจะมี จุดเพิ่มเป็นประมาณเกือบเป็น10 จุดเลยนะคะสำหรับการผ่อนคลายในแต่ละจุดในแต่ละฐานวิชาที่เรียนวิทยาศาสตร์นะคะ
ค่ะนะคะ ก็เรียกว่าต้องปรับพื้นที่แล้วก็ปรับบริบททุกอย่างให้ทันกับเหตุการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ
ในยุคปัจจุบันเลยจริงๆแล้วในศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรังนะคะเอาเรื่องของการให้บริการกันก่อนดีกว่า
ค่ะ
เพราะว่าเราก่อนหน้านี้ในภาวะปกติเราจะเห็นศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรังเนี่ยไปให้บริการต่างพื้นที่
ค่ะ
เราจะเห็นน้องๆนักเรียนจากต่างพื้นที่มาเข้าค่ายกับเรา
ค่ะ
ตอนนี้เรายังดูแลครอบคลุมพื้นที่กี่จังหวัดอยู่อีกคะผอ.คะ
ตอนนี้ก็ยังคงดูแล ครอบคลุมอยู่ในกลุ่มอันดามันนะคะประกอบด้วยจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและก็ระนองค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วในการบริการพื้นที่นั้นถ้ามีความประสงค์นะคะอย่างเช่นบางจังหวัดที่นอกเหนือจากนี้เราก็สามารถไปบริการได้จะเห็นได้ว่าแม้แต่การที่
ค่ะ
walk in เข้ามานะคะ ในช่วงเวลาปกติก็จะมาจากต่างจังหวัดที่นอกเหนือจากกลุ่มจังหวัดเหล่านี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ซึ่งในศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรังเนี่ยก็จะแบ่งเป็นโซนเรื่องของนิทรรศการนะคะให้คุณผู้ฟังทางบ้านได้ทราบหน่อยสิคะว่าถ้าเกิดเขาเข้าไปพาเด็กเข้าไปในศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรังเขาจะได้สัมผัสกับอะไรบ้างจะได้พบเจอกับนิทรรศการอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวเรามากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนิทรรศการดาราศาสตร์หรือสึนามินะคะ เรามีอย่างอื่นอีกไหมคะท่านผอ.คะ
ค่ะ เราขณะนี้ที่เรากำลังปรับปรุงใหม่ก็คือเรื่องของห้องแลบนะคะแลบเคมีนะคะ
ค่ะ
เรา ได้พัฒนาโดยการจัดซื้ออุปกรณ์ ปฏิบัติการทางห้องเคมีที่ทันสมัยนะคะ แล้วก็อยากจะประชาสัมพันธ์เชิญชวนว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณครูตามโรงเรียนจะสอนออนไลน์ถูกไหมคะ
ค่ะ
ถ้าเผื่อว่าโรงเรียนไหนที่ไม่มีอุปกรณ์เวลาคุณครูสอนออนไลน์แล้วไม่มีอุปกรณ์เพื่อที่จะ สอนเคมีนะคะ เสมือนเป็นห้องแลบที่คุณครูสอนออนไลน์อยู่ก็สามารถมาใช้บริการเพื่อยืมอุปกรณ์เหล่านี้ได้นะคะ จึงสรุปได้ว่า ทางศูนย์เราก็ต้องปรับการจัดกิจกรรมโดยเน้นเรื่องการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ด้วยนะคะเพื่อชดเชยกับ กิจกรรมที่เด็กที่ไม่สามารถที่จะเข้ามาใช้บริการในศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาได้ในตอนนี้นะคะ
ค่ะนะคะ ซึ่งไม่เฉพาะน้องๆระดับประถมมัธยมนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีน้องๆที่อยู่ในการศึกษานอกระบบด้วยค่ะ ท่านผอ.ตรงนี้เราได้บูรณาการกับในกลุ่มของกศน.หรือการศึกษานอกระบบกันยังไงบ้างคะในการที่จะจัดกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะคะ
ค่ะสำหรับนักศึกษากศนนะคะก็เป็นนักศึกษากลุ่มเป้าหมายพิเศษอีกกลุ่มหนึ่ง ที่เขาเป็นผู้ที่พลาดโอกาสที่ไม่มีโอกาสได้เรียนในระบบโรงเรียนถูกไหมคะเช่นเราจะสนับสนุนในเรื่องของโครงงานนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีการประกวดโครงงานโดยลักษณะของการ ประกวดทางออนไลน์นะคะเราไม่สามารถที่จะเดินทางไปได้ก็ทำให้ประสบความสำเร็จ ในขั้นหนึ่งนะคะสามารถที่จะเอาผลงานของ น้องๆกศน.มาเผยแพร่ได้นะคะประสบความสำเร็จใน5กลุ่มจังหวัดนะคะ
ค่ะนะคะ ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะกศน.แล้วเราความรู้วิชาเราจะแน่นหรือเปล่า แต่ถ้าหากว่าทุกคนได้ติดตามข้อมูลข่าวสารนะคะ ในส่วนของน้องๆนักศึกษากศน.ที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมกับทางศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา เราจะเห็นว่าคุณจะต้องทำงานทำชิ้นงานให้ออกมาดีได้มาตรฐานมีคุณภาพนะมันไม่ใช่จบกันง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นไม่เฉพาะกศนค่ะน้องๆนักเรียนคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองถ้าเกิดว่ามีเวลาในภาวะปกตินี่ก็สามารถที่จะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
walk in เข้าไปในศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาให้เด็กๆได้เรียนรู้ดิฉันชอบเรื่องของดาราศาสตร์เมื่อก่อนนะคือในภาวะปกตินะคะผอ.เวลามีเหตุการณ์อะไรที่สมาคมดาราศาสตร์หรือ
ค่ะ ค่ะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาประกาศมาว่าเฮ้ยต้องดูดาวนี่นะต้องมีปรากฏการณ์ตัวเนี้ยด้านดาราศาสตร์ออกมาเนี่ยศูนย์วิทยาคารรับทันทีเลยแล้วก็จะมีบริการพิเศษให้ตรงส่วนนี้เราให้บริการอะไรยังไงบ้างคะในเรื่องของดาราศาสตร์ค่ะ
ในเรื่องของดาราศาสตร์นะคะขณะนี้ก็ ดังที่ได้เรียนแล้วว่าเราได้ปรับอุปกรณ์นะคะอุปกรณ์กล้องดูดาวหรือเลนส์ดูดาวแบบชนิดต่างๆค่อนข้างทันสมัยอยู่นะคะแล้วก็ถ้าในภาวะปกติ โรงเรียนในจังหวัดตรังนะคะส่วนใหญ่จะขอเพื่อที่จะ ให้ไปถึงโรงเรียนนะคะไปบริการถึงโรงเรียนแล้วให้น้องๆหนูๆสามารถที่จะส่องดูดาวในตอนกลางคืนได้ซึ่งเราก็บริการในตอนกลางคืนนะคะที่จะไปดูดาวหรือว่าบางครั้ง
ค่ะ
ร่วมกับภาคเอกชนนะคะ ที่จัดเกี่ยวกับกิจกรรมเคลื่อนที่นะคะตามสถานที่งานต่างๆเราก็ใช้บริการนะคะอันนี้เป็นเรื่องของเรื่องของดาราศาสตร์ นอกจากนี้ในช่วงตอนกลางวันก็จะมีกล้องเกี่ยวกับการดูดวงอาทิตย์อะไรประมาณนี้ก็ยังมีนะคะ
อืมค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะกลางคืนนะคะเรื่องของดาราศาสตร์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นแนวทางหนึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งที่อยากจะส่งเสริมสนับสนุนให้กับ น้องๆหนูๆในโรงเรียนในจังหวัดตรังได้ใช้บริการตรงนี้ให้เพิ่มให้มากยิ่งขึ้นนะคะ ช่วงที่จะมีโรงเรียนเปิดเนี่ยนะคะ ก็ขอให้ขอ ความสนับสนุนจากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรังได้นะคะเราจะไปที่โรงเรียนของท่านนะคะเพราะว่าอุปกรณ์เรื่องดาราศาสตร์เนี่ย เป็นที่ทราบกันว่ายังเป็นที่ขาดแคลนของโรงเรียนอยู่เป็นจำนวนมากนะคะจึงเป็นการให้โอกาสกับน้องๆที่ไม่ค่อยมีโอกาสในเรื่องของดาราศาสตร์นะคะแล้วก็เป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้กับ
ค่ะ
น้องๆที่อยากจะเรียนดาราศาสตร์เพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีนักดาราศาสตร์เนี่ยน้อยมากนะคะ
อืมค่ะนะคะนอกจากนี้ในถ้าเข้าไปในศูนย์วิทย์เนี่ยเราจะเจอเรื่องของนิทรรศการสึนามิด้วยซึ่งมันคือภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในพื้นที่ฝั่งอันดามันของเราเมื่อปี
ค่ะ
2547 แล้วคราวนี้สมัยนั้นเราต้องยอมรับว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนื่องจากคนไทยยังไม่รู้จักสึนามิคราวนี้สึนามิเริ่มถูกพูดถึงมากขึ้นและศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรังเองก็มีนิทรรศการเรื่องของสึนามิตรงนี้ที่ผ่านมามีคนให้ความสนใจมากน้อยแค่ไหนยังไงคะผอ.
ค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับเรื่องนี้เนี่ยต้องขออนุญาตที่จะเรียนให้ทราบว่าเราเป็นนิทรรศการที่ ที่ทันสมัยอันดับต้นๆในเอเชียเลยนะคะนักวิชาการได้มาดูเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับ
ค่ะ
ที่จะมีนิทรรศการลักษณะนี้เนี่ยก็มีที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ
อืมค่ะ
สำหรับประเทศเพื่อนบ้านเราก็ยังไม่มีนะคะเพราะนั้นของเรา
อ๋อ
จะเป็นแหล่งลำดับต้นๆประมาณที่ลำดับที่2และก็3ในเอเชียนะคะเพราะว่าถ้าเผื่อท่านได้มีโอกาสอยากจะให้ท่านได้ไปชมนะคะว่าที่เราออกแบบมานั้นเนี่ยนะคะเราไม่ได้ออกแบบเป็นนิทรรศการลักษณะประเภทที่เป็นข้อมูลนะคะว่าสึนามิเกิดจากอะไรต้อง
ค่ะ
เกิดแล้วจะมีผลยังไงเราจะไม่เน้นตรงนั้นเพราะว่าเราถือว่าข้อมูลตรงนี้ท่านสามารถไปหาได้ทั่วไปใช่ไหมคะแต่เราจะเน้นในเรื่องของธรรมชาติที่จะเป็นจริงเช่นถ้า
อาใช่ค่ะ
มีแผ่นดินไหว 3.7 ริกเตอร์จะเกิดความสั่นสะเทือนแค่ไหน
อ๋อ
เราจะใช้นิทรรศการลักษณะอย่างนี้ซึ่งก่อนที่จะได้นิทรรศการตัวนี้มาเนี่ยนะคะเราต้องระดมนักวิชาการเป็นจำนวนมากนะคะจากสาขาวิชาซึ่ง ก็จะเห็นว่า วิชาการเหล่านี้เนี่ยเรื่องของสึนามิเนี่ยในประเทศไทยก็ยังไม่ค่อยมีผู้ชำนาญการกว่าจะได้ออกมาเราจะต้องวางแผนแล้วก็ถอดแบบออกมาว่าเราต้องการแบบไหน
อือฮึ
ซึ่งในขณะนั้นดิฉันก็แจ้งความประสงค์ว่าอยากจะได้ลักษณะที่เป็นอย่างนี้คือให้เห็นความจริงว่าเราสามารถที่จะจำลองเป็นคลื่นน้ำหรือคลื่นแผ่นดินไหวความสั่นสะเทือนที่
อ๋อค่ะ
3.7 ริกเตอร์เป็นเท่าไหร่ 5.6 ริกเตอร์เป็นเท่าไหร่ให้น้องๆหนูๆได้มาสัมผัสจริงๆถึงความสั่นสะเทือนอันนี้นะคะ
อืม
คือให้สัมผัสของจริงนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะไม่ใช่แค่เป็นข้อมูลเป็นตัวอักษรอ่านว่าสึนามิเกิดขึ้นได้อะไรอย่างไรแต่นี่มาเห็นเลยแล้วก็จะจินตนาการจะนึกภาพออกเลยว่าเนี่ยเพราะมันเป็นแบบนี้มันก็เลยทำให้เกิดการสั่นสะเทือนแบบนี้มันก็เลยทำให้เกิดคลื่นยักษ์สึนามิ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้เป็นเหมือนนิทรรศการมีชีวิต
ใช่ค่ะโดยใช้ระบบไฟฟ้าโดยใช้ระบบไฟฟ้ามานะคะมาช่วยตรงนี้นะคะ
อืมค่ะจำลองของจริง อื ม ค่ะแล้วก็ในแต่ละรอบปีนะคะดิฉันประทับใจเรื่องของเทศกาลภาพยนตร์วิทยาศาสตร์
ค่ะ
ท่านผอตั้งแต่เกิดสึนามิมานี่มันเป็นยังไงมั่งคะเทศกาลภาพยนตร์วิทยาศาสตร์ของดิฉันเนี่ย
เทศกาลภาพยนตร์วิทยาศาสตร์ก็ตอนนี้ต้องปรับระบบนะคะปรับระบบว่าเราจะทำอย่างไรในช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ
ค่ะ
ซึ่งปีนี้ก็จะต้องประชุมกันอีกครั้งหนึ่งกับสถานทูตของประเทศเยอรมัน
ค่ะ
ซึ่งภาพยนตร์อันนี้เนี่ยขออนุญาตที่จะชี้แจงให้ทราบว่าเป็นภาพยนตร์ที่เราส่งเข้าไปประกวดทั่วโลกนะคะ ส่งไปประกวดที่ประเทศเยอรมันเพราะฉะนั้นคณะกรรมการแต่ละท่านก็ต้องประกอบด้วยนอกจากความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และก็ความรู้ทางด้านของภาพยนตร์ความรู้ของทางด้านจิตวิทยาที่จะเอามาให้ประชาชนดูนักเรียนนักศึกษาดูว่าเหมาะสมหรือไม่เพียงใดนะคะ
อือฮึ
ปีนี้ก็จะต้องปรับอาจจะต้องปรับเป็นระบบออนไลน์ยังไงเราก็จะต้องหารือกับทางสถานทูตแล้วก็สสวท.รวมทั้งนักจิตวิทยาหรือว่า ผู้ที่เกี่ยวข้องหลายๆฝ่ายนะคะเพื่อที่จะปรับระบบให้ดีที่สุดที่จะบริการน้องๆและก็ประชาชนได้นะคะ
ค่ะนะคะเห็นไหมคะคุณผู้ฟังคะการบริหารงานศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรังนะคะภายใต้ การบริหารงานของท่านผอ.มนต์สุดาเกรียงไกรก็ได้มีการปรับนะคะไปปรับการทำงานรูปแบบการทำงานนะคะไปตามบริบทของสังคมที่มันเปลี่ยนแปลงไปตอนนี้เราเจอภาวะวิกฤตโควิด -19 เราก็จะไม่มีน้องๆนักเรียนมาเข้าค่ายวิทยาศาสตร์ที่จะมาเรียนรู้กับเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
ยางพาราและก็เทคโนโลยีด้านยางพาราต่างๆหรือแม้กระทั่งบางครั้งเคยเห็นน้องๆไปออกค่ายที่ริมทะเลไปศึกษาชีวิตของสิ่งแวดล้อมสัตว์ทะเลอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยตอนนี้ปรับเปลี่ยนไปหมดเลยค่ะแต่ว่าก็ยังเตรียมความพร้อมนะคะแล้วก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนได้เข้าถึงเรื่องของวิทยาศาสตร์เหล่านี้
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะนะคะทีนี้มาพูดถึงตัวท่านผอ.บ้างอยู่ตรังมา10ปีเราเห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรังอย่างแน่นอนทีนี้พอ วันที่30กันยายนก็ถึงวาระที่จะต้องเกษียณอายุราชการกันไป
ค่ะ
จากประสบการณ์การทำงานที่สั่งสมมาอยากให้ผอ.เล่าให้เราฟังนิดนึงค่ะว่าตั้งแต่เริ่มต้นทำงานมาจนถึงปัจจุบันมองเรื่องของอาชีพรับราชการยังไงและอยากจะฝากอะไรไปถึงน้องๆข้าราชการรุ่นใหม่ๆคะ
ค่ะดิฉันก็ มองว่าการรับราชการนี่นะคะเป็นเรื่องที่ น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะคะแล้วก็ เป็นสิ่งที่เราจะต้อง คิดว่าราชการนั้นนอกจากเรา ได้ทำงานเพื่อตอบแทนแผ่นดินนะคะเพื่อผลประโยชน์ไปยังประชาชน แล้วเนี่ยนะคะประการที่สำคัญราชการก็ให้ ประสบการณ์กับเรานะคะในเรื่องของความรู้ในเรื่องของพื้นที่นะคะ ซึ่ง ตัวดิฉันเนี่ยได้ย้ายไปหลายๆที่ด้วยกันนะคะ สำหรับจังหวัดตรังนี่ก็มาอยู่เป็นครั้งที่2นะคะครั้งแรกก็เป็นรองผู้อำนวยการกศน.จังหวัดตรังนะคะก็อีกบทบาทหนึ่งนะคะบทบาทในวันนั้นเนี่ย ก็จะเป็นบทบาทที่ทำให้เราได้เรียนรู้เรื่องหลายๆเรื่องเช่นเดียวกันนะคะได้พัฒนางานอีกแง่หนึ่งอีกมุมหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นก็ ย้ายไปเป็นรองผู้อำนวยการกศน.จังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วก็ไปเป็นผู้อำนวยการกศน.อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง พอช่วงหลังจากนี้ก็ได้เปลี่ยน ระบบงานมาอยู่กับสายวิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานะคะ ก็ย้ายไปเป็น ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครสวรรค์ก็ดูแลเขตจังหวัดพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างนะคะประกอบด้วยกำแพงเพชรพิษณุโลกอุตรดิตถ์ ตาก ก็เป็นประสบการณ์อีกแบบหนึ่งนะคะที่เรา
ค่ะ
ได้ตรงนั้นนะคะถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ พอ ครั้งสุดท้ายก็ย้ายมาอยู่ที่จังหวัดตรังก็เป็นประสบการณ์อีกรูปแบบหนึ่งเพราะฉะนั้น จึงถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่าที่เราได้ทำงานให้กับแผ่นดินนะคะเป็นความภาคภูมิใจ แล้วก็ทุกๆที่ก็จะ มีความเป็นเอกลักษณ์พิเศษไม่ว่าในเรื่องของบริบทพื้นที่เรื่องของ ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมเรื่องของบุคลากรที่อยู่รอบข้างเรานะคะ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่ประทับใจแล้วก็เป็นองค์ความรู้ที่เราเป็นประสบการณ์ที่มีค่ายิ่งสำหรับชีวิตเรานะคะ
ค่ะนะคะเพราะว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยคือเราข้าราชการเราเลือกไม่ได้นะคะเราถูกส่งไปให้ทำงานที่ไหนเราก็ต้องไปอยู่ที่นั่น
ใช่ค่ะ ค่ะ
ผอ.มองว่ามันเป็นกำไรชีวิต
ใช่ค่ะ
ค่ะได้ไปเรียนรู้ได้ไปเจอผู้คนใหม่ๆได้ไปสัมผัสวิถีวัฒนธรรมอะไรใหม่ๆ
ค่ะ ค่ะ
นะคะเยอะแยะมากมายนี่คือข้อได้เปรียบค่ะถ้าเรา
ค่ะ
ไม่มีการเขาเรียกว่ายังไงนะ คือสามารถที่จะไปอยู่ตรงจุดไหนก็ได้อะไรเงี้ยนะคะมันก็จะมีกำไรชีวิตตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามานะคะอย่าไปขีดข้อจำกัดตัวเองว่าฉันไม่ไปไหนฉันจะอยู่ตรงนี้อะไรเหล่านี้นะคะนี่คือสิ่งหนึ่งที่ได้จากอาชีพรับราชการ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในการทำงานค่ะผอ.ค่ะแน่นอนว่าศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรังมันก็จะมีหลายเจเนอเรชันทั้งวัยเด็กวัยผู้ใหญ่นะคะหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
อยู่ระหว่างกลางๆอะไรเงี้ยค่ะมีข้อแตกต่างระหว่างแต่ละเจเนอเรชันแล้วก็มีเรื่องของการปรับตัวที่ผอ.อยากจะให้คำแนะนำในการที่จะทุกคนสามารถปรับตัวเข้าหากันแล้วก็ร่วมกันทำงานเป็นทีมให้สำเร็จได้ยังไงคะ
เรื่องของการทำงานเนี่ยนะคะในความคิดของดิฉันในความที่เป็นผู้บริหารนะคะ ดิฉันมองว่า เราจะสำเร็จได้เนี่ยด้วยผู้อื่นนะคะเป็นประการที่สำคัญ
ค่ะ
บุคคลรอบข้างเราไม่ว่าจะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาหรือผู้บังคับบัญชารวมทั้งประชาชนเครือข่ายต่างๆเนี่ยล้วนเป็นสิ่งที่ดีงามนะคะเราต้องใช้ประสบการณ์ต้องใช้การคิดวิเคราะห์นะคะให้เขาเข้ามามีส่วนร่วม
อืม
แล้วก็ประการที่สำคัญคือการ สร้างขวัญและกำลังใจของผู้คนรอบข้างนะคะถ้าเผื่อว่าเราชนะใจเขาหรือว่าเป็นที่เข้าใจกันมองโลกในแง่ดีร่วมกันนะคะมีจุดประสงค์ร่วมกันเราก็สามารถทำได้สำเร็จ ทุกเรื่องนะคะแม้ว่าบางเรื่องอาจจะ
อืม
ยุ่งยากสักนิดนึงมีปัญหาอุปสรรคมากมายแต่ในที่สุดเราก็จะฝ่าฟันตรงนั้นไปได้นะคะ
ค่ะ
ก็ผู้บริหารจึงเป็นบุคคลที่สำคัญมากในองค์กรนะคะ
อืมค่ะ นะคะในการที่จะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาทำให้งานทุกอย่างสามารถขับเคลื่อนไปได้ที่สำคัญทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมนะคะในการขับเคลื่อนทีมให้ประสบความสำเร็จนะคะซึ่งเป็นข้อคิดที่
ค่ะ ค่ะ
ข้าราชการรุ่นหลังๆที่จะต้อง
ค่ะ
เอาประสบการณ์ของรุ่นพี่นะคะมาปรับใช้ในการทำงานเพื่อที่จะให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งานของท่านสำเร็จบวกกับความสามารถที่ทุกคนมีอยู่นะคะดิฉันเชื่อว่าการ
ค่ะ
ขับเคลื่อนหรือว่าการทำงานไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนๆก็ประสบความสำเร็จตามที่ท่านมุ่งหวังได้เลยอยากฝากอะไรไปถึงข้าราชการรุ่นน้องบ้างคะสำหรับการ
ค่ะ ค่ะ
ประกอบอาชีพรับราชการตรงนี้ค่ะ
ก็อยากจะฝากว่า ต้องมีความอดทนและก็เสียสละนะคะ คนที่เข้ามาอยู่ในวงราชการได้เนี่ย เราจะ ต้องมีระเบียบมีแบบแผน สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องคิดก็คือว่าเราจะต้องอยู่ในระเบียบแบบแผนในสิ่งที่ดีงาม เป็นเยี่ยงอย่างแล้วก็ประการที่สำคัญภารกิจงานทุกกระทรวงทุกหน้าที่นะคะเป็นภารกิจที่ จุดสุดท้ายปลายทางก็อยู่ที่ประชาชนนะคะเพราะฉะนั้น
อืม
เราต้องตั้งใจนะคะต้องตั้งใจ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นประสบการณ์เมื่อเราทำงานไปนานๆประสบการณ์เหล่านี้คือองค์ความรู้ที่มีค่ายิ่งนะคะเพราะฉะนั้นให้เอาประสบการณ์เหล่านี้มาทำงานแล้วก็เป็นตัวสำคัญในการพัฒนาให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะแล้วก็อย่าหวั่นไหวกับอุปสรรคหรือปัญหาต่างๆ
ค่ะ
อุปสรรคและปัญหาต่างๆเป็นสิ่งที่ท้าทายนะคะ เราต้องมั่นใจเชื่อมั่นว่าทีมงานของเรามีความสำคัญมากนะคะ ทีมงานมีความสำคัญที่จะ นำพาให้เราประสบผลสำเร็จได้ค่ะ
ค่ะนะคะก็แน่นอนเป็นข้าราชการไม่ได้เป็นเฉพาะในเวลาราชการเราเป็นข้าราชการ24ชั่วโมงเท่าที่ผ่านมาเราก็ทำงานวันหยุดเราก็ไม่ได้หยุดกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะนี่คือสิ่งหนึ่งที่ข้าราชการนะคะที่ดีต้องสามารถดำเนินการตรงนี้ได้แล้วก็ต้องมีการบริหารจัดการจัดสรรเวลาให้แบบมันลงตัวสำหรับชีวิตส่วนตัวชีวิตครอบครัวหรือแม้กระทั่งเรื่องของหน้าที่การงานนะคะก็เป็นข้อคิดดีๆจากท่านผอ.มนต์สุดาเกรียงไกรทีนี้แน่นอนว่าหลายคนนี่คือทำงานรับราชการมานานมากเราทำงานเราทุ่มเทให้กับการทำงานมาโดยตลอด
ค่ะ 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 ค่ะ
พอถึงวันหนึ่งที่เราจะต้องเกษียณอายุราชการทุกคนก็จะมีเป้าหมายในชีวิตว่าเอ๊ะฉันจะสามารถทุ่มเทเวลาให้กับสิ่งที่ฉันรักเนี่ยได้แบบเต็มที่แล้วล่ะคราวนี้นะคะผอ.มีสิ่งที่รักแล้วก็สิ่งที่อยากจะทำหลังเกษียณอายุราชการอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ คือ จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะ ชีวิตการทำงานก็จะมีประสบการณ์ที่หลากหลายนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กับตัวเองเลยนะคะ
ค่ะ
ก็ ช่วงหลังเกษียณราชการไปแล้วเนี่ยนะคะก็กะว่า จะต้องดูแลตัวเองเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะอย่าลืมว่าในช่วงที่เราทำงานบางทีเราไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองเท่าไหร่เพราะเราไม่ค่อยมีเวลานะคะ
ค่ะ
ก็จะต้องประการที่สำคัญคือเรื่องของสุขภาพนะคะ ประการที่2ก็เรื่องของ สุขภาพจิตด้วยนะคะก็จะต้องดูแลแล้วก็ประการที่3เรื่องของการที่จะต้องทำงานบ้างตามความเหมาะสมนะคะที่จะเป็นประโยชน์กับทางราชการต่อไปนั่นแหละคะแต่ว่าเป็นคนละบทบาทนะคะเพราะว่า
ค่ะ
ในส่วนของศูนย์วิทยาศาสตร์นั้นเนี่ยนะคะ เราต้องตระหนักว่า ขณะนี้มีหน่วยงานในระดับ ภาคหรือระดับประเทศ นะคะ ที่ไม่สามารถลงสู่โรงเรียนได้นะคะซึ่งดิฉันเนี่ย ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์ก็เป็นตัวแทนของ เช่นเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติหรือว่าเรื่องของ องค์กรเจสด้าหรือสถานีรับสัญญาณดาวเทียมจุฬาภรณ์สิ่งเหล่านี้เนี่ย ก็ทางองค์กรเหล่านี้ยังคงมอบหมายให้เป็นผู้ประสานต่อนะคะ
อืม
เพื่อที่จะ สามารถที่จะเอากิจกรรมเหล่านี้ ลงไปที่โรงเรียนได้อย่างทั่วถึงนะคะก็คงจะต้องช่วยเหลือกันบ้างตามภารกิจที่เหมาะสมนะคะ เพราะว่า เราต้องคิดว่า นักเรียนที่ในต่างจังหวัดนั้นไม่สามารถที่จะเข้าถึงองค์กรเหล่านี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเครือข่ายก็ยังต้องเป็นเครือข่ายที่สำคัญอยู่เพียงแต่ว่า จะทำในภารกิจที่เหมาะสมกับตัวเรานะคะแล้วก็เป็นประโยชน์กับประชาชนเป็นประโยชน์กับประเทศชาตินะคะ ส่วนหนึ่งก็จะต้องทำงานบ้างนะคะเพราะว่า
ค่ะ
ผู้สูงอายุถ้าเผื่อว่า อยู่แต่บ้านโดยไม่ได้ใช้สมองไม่ได้ใช้ ออกกำลังกายอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะทำให้ เสื่อมโทรมมากยิ่งขึ้นนะคะค่ะขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ <chuckles> นะคะเรามีงานที่หนึ่งเราก็ยังไม่ได้ทิ้งไปทั้ง 100%ทีเดียวนะคะเพราะว่าดิฉันเห็นหลายๆท่านเกษียณอายุราชการไปก็ยังช่วยเหลือทางราชการได้ในหลายๆรูปแบบบางท่านอาจจะเป็นวิทยากรให้ความรู้กับรุ่นน้องนะคะบางท่านก็อาจจะต้องเป็นที่ปรึกษาเป็นผู้ประสานงานสำหรับหลายๆโครงการของภาครัฐนะคะซึ่งผอ.ก็จะเป็นหนึ่งในนั้นด้วยแล้วก็ยังมีงานส่วนตัวที่เรารักที่เราชอบงานประดิษฐ์ประดอยหรืออะไรเหล่านี้เมื่อครู่นี้ผอ.พูดถึงเรื่องของผ้าปาเต๊ะทำไมถึงชอบปาเต๊ะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ผ้าปาเต๊ะคือ เราเป็นคนอันดามันโดยพื้นที่อะนะคะ
ค่ะ
ก็ตอนที่สมัยเราเป็นเด็กเราก็เห็นผู้หลักผู้ใหญ่เขาใส่กันนะคะคุณปู่คุณย่าใส่กัน
ค่ะ
เวลาเขา ดิฉันพื้นเพเป็นคนจังหวัดพังงานะคะ
ค่ะ
เวลาคนพังงาเขาจะไปภูเก็ตหรือเขาจะไปตะกั่วป่าหรืออะไรประมาณเนี้ยก็จะเลือกผ้าปาเต๊ะสวยๆแต่เราเป็นเด็กนะเราก็ไม่ค่อยรู้สึกอะไรพอตอนเราอายุมากขึ้นเราก็เอามาใส่ ก็มีหลายคนเป็นที่ชื่นชมยอมรับ และเผอิญ มีอยู่ครั้งหนึ่งประมาณสัก 4-5 ปีมาดิฉันไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็ มีโอกาสทีมทางประเทศไทยเราอะนะคะ ไปร่วม
ค่ะ
โครงงานเป็นคณะกรรมการนะคะ การจัดประกวดโครงงานทางญี่ปุ่นเขาก็ชอบมากนะคะ
อืมค่ะ
ทีนี้เขาก็บอกว่าอยากจะให้มาเผยแพร่ก็เลย กระทรวงศึกษาธิการก็ทำ MOU แต่ไม่ได้หมายถึงว่าเราทำงานด้านนี้อย่างเดียวเราทำงานด้านวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็ยังคงเป็น MOU ที่ยังคงค้างๆกันอยู่นะคะ เราก็ชอบด้วยกับการที่จะให้ความรู้เขาเพราะเราก็มาศึกษาความรู้ว่ามันมีกี่ลายมีอะไรแบบนี้นะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
เราก็ถือว่าเป็นโอกาสหนึ่งที่เราจะได้เผยแพร่ ท้องถิ่นเราประเทศไทยเราให้กับเพื่อนบ้านหรือคนที่สนใจเขาได้เรียนรู้นะคะ เป็นศิลปวัฒนธรรมที่มีค่าของคนไทยเรานะคะ
ค่ะ ค่ะนะคะเป็นความภาคภูมิใจค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะอันนี้มันคือมรดกทางวัฒนธรรมของคนใต้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
การเขียนบาติกการเขียนปาเต๊ะนะคะแต่ละลวดลายมันมีที่มาที่ไปมันมีนัยยะสำคัญแฝงอยู่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ทั้งหมดเลยผอ.ก็จะได้ทำเรื่องนี้ที่ตัวเองชอบตัวเองรักหลังเกษียณด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะเราก็คง
นอกจากนี้เกี่ยวกับเรื่องของ การถ่ายทอดเกี่ยวกับเรื่องของดนตรีและนาฏศิลป์กิจกรรมเข้าจังหวะนะคะดิฉันก็มองว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่เราเองก็ จะได้รับผลประโยชน์คือเราก็จะได้ออกกำลังกายไปด้วยนะคะแล้วก็จะได้สอนให้รุ่นน้องนะคะจะได้รับสิ่งเหล่านี้ไปด้วยนะคะเพราะว่า
ค่ะ
เรื่องของความสามารถเหล่านี้เนี่ยอยากจะสอนให้น้องๆเนี่ยได้ติดตัวไปเพราะเราไม่มีการเรียนการสอนที่เป็นลักษณะพิเศษยกเว้นคนที่จบมาเฉพาะด้านเช่นดนตรีนาฏศิลป์ใช่ไหมคะ
ค่ะ อา ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราไปเป็นผู้บริหารหรือเราไปทำงานเนี่ยนะคะเราจะออกชุมชนหรือเครือข่ายเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวเชื่อมนะคะเป็นกิจกรรมที่สำคัญทำให้งานเราสำเร็จอีกส่วนหนึ่งแล้วเราเองก็จะได้ผ่อนคลายไปด้วยนะคะ
อืม ค่ะนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนค่ะคุณผู้ฟังค่ะท่านผอ.มนต์สุดาเกรียงไกรท่านร้องเพลงเพราะแล้วก็ลีลาศเก่งด้วยนะคะเพราะฉะนั้นหลังเกษียณนี้ท่านอาจจะไปเป็นคุณครูสอนลีลาศให้กับชาวบ้านในชุมชน
อืมค่ะ
เพื่อนบ้านใกล้เคียงนะคะหรือว่าถ้ามีหน่วยงานไหนเชิญท่านไปนะคะตรงนี้
อืมค่ะ อืม
นอกจากได้ออกกำลังกายได้แล้วมันผ่อนคลายความเครียดได้แล้วก็ยังสร้างประโยชน์ให้กับสังคมต่อไปได้อย่าง
อืมค่ะ อื ม
ต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณค่ะท่านผอ.มนต์สุดาเกรียงไกรนะคะผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรังที่ให้เกียรติกับทางสวท.ตรังของเราขอให้ท่านเกษียณอย่างเกษมนะคะมีความสุขนะคะกับงานที่จะทำแล้วก็ช่วยเหลือทางราชการหลังเกษียณเสียดายครม.ไม่ผ่านเกษียณอายุราชการ63ปีไม่งั้นเราคงจะได้ทำงานร่วมกันอย่างต่อเนื่องต่อไปอีก3ปีนะคะวันนี้ขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังกันด้วยนะคะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้หลังข่าว
ค่ะ ค่ะ
9 นาฬิกาวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ติดตามรับฟังรายการเวทีคนตรังได้ใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์ สวท.ตรัง ฟังทั่วโลกกับ www.trangradio.net.